สำหรับคริสเตียน เราจะเรียนรู้ที่จะพึ่งพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่สูงสุดในทุกกรณีเอเมนไหมครับ จากเหตุการณ์ภัยพิบัติแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นผมเชื่อว่า เป็นสิ่งที่ชัดเจนมากแล้วนะครับที่พระเจ้าบอกว่า เราจะต้องพึ่งพระเจ้าจริงๆ เพราะเราไม่สามารถคาดเดาได้ว่าสิ่งใดจะเกิด เราไม่สามารถควบคุมได้ว่าสิ่งใดห้ามเกิด แต่สิ่งที่เรารู้ตลอดชีวิตของเราในการติดตามพระเจ้าก็คือว่า ไม่ว่าพระเจ้าจะอนุญาตให้สิ่งใดเกิด สิ่งนั้นจะล้วนดีในสายพระเนตรของพระเจ้า พระเจ้าจะอยู่ด้วยกับเราเสมอพระเจ้าจะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราและพระเจ้าจะนำพาทุกอย่างในชีวิตของเราตามพระทัยสมบูรณ์ของพระองค์ ขอชีวิตของเรานั้นอยู่ในการทรงสถิตที่มาจากพระเจ้า ให้ชีวิตของเรานั้นได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าและให้พระทัยสมบูรณ์ของพระเจ้าสำเร็จในชีวิตของเราทุกคนเอเมน เอเมน ฮาเลลูยา ประทับอยู่ ท่ามกลางเรา เมื่อรวมกันสรรเสริญพระนาม เราสัมผัส พระสิริในที่นี้ ประทับอยู่ ท่ามกลางเรา สถิตอยู่เหนือคำสรรเสริญเสด็จมา เพื่อเยียวยา และเพื่อขอสุภาพสตรีครับประทับอยู่ท่ามกลางเราทั้งหลาย
ประทับอยู่
ทั้งหลายมั่นใจว่า พระเจ้าอยู่ด้วยกับทั้งหลายเสมอ
ท่ามกลางเรา
เพราะพระองค์ทรงสัญญาเช่นนั้นว่า
รวมกันสร รเสริญ
เมื่อเราอยู่ร่วมกัน 2-3 คนที่ไหนในนามของพระองค์
เราสัมผั
พระองค์อยู่ท่ามกลางเขาทั้งหลายที่นั่น
ส พระสิ
สรรเสริญพระเจ้า
ใน
ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้า
ที่นี้
ร้องพร้อมกัน ประทับอยู่ ท่ามกลางเรา สถิตอยู่เหนือคำสรรเสริญเสด็จมา ฮาเลลูยาเพื่อเยียวยาฮาเลลูยา
และเพื่อไทยเรา
เอเมน เอเมน ทรงประทับอยู่ในเรา ขอเคลื่อนไหวขอสำแดงพระประสงค์ โอ้พระเจ้าพระวิญญาณ ขอทรงหนุนทรงช่วยนำในมันคา เราทั้งหลายเปลี่ยนแปลงใหม่โดยพระประทับอยู่ท่ามกลางข้าทั้งหลาย ประทับอยู่ ให้เรานมัสการพระเจ้าด้วยเพลงนี้ด้วยความอิ่มเอมใจว่า พระเจ้าสัญญาว่าจะอยู่ด้วยกับเรา พระเจ้าจะอยู่ด้วยกับลูกของพระเจ้าจนถึงที่สุดปลาย พระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งข้าหลายให้เปล่าเปลี่ยว สรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าประทับอยู่ ท่ามกลางเรา สถิตอยู่เหนือคำสรรเสริญเสด็จมา เพื่อเยียวยา และเพื่อไถ่บาปให้กับข้าหลาย ฮาเลลูยา เอเมน ทรงประทับอยู่ในเรา ขอเคลื่อนไหวขอสำแดงพระประสงค์ โอ้พระเจ้า พระวิญญาณ ขอทรงหนุนทรงช่วยนำในมันคา เราทั้งทรงประทับอยู่ในเราทั้งหลาย สรรเสริญพระองค์ ทรงประทับ และขอพระองค์ทรงตรัสแก่ข้าหลายเป็นการส่วนตัว ให้ทุกเหตุการณ์ข้าหลายได้ยินพระสุรเสียงที่มาจากพระองค์ เอเมน โอ้พระเจ้า พระวิญญาณ ขอทรงหนุนทรงช่วยนำในมันคา เราทั้งหลายเปลี่ยนแปลงใหม่โดยพระเจ้า เราทั้งหลายเปลี่ยนแปลงใหม่เราทั้งหลายเป็นคนใหม่โดยพระองค์ ปรบมือให้กับพระเจ้าสิครับ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา พระเจ้าอยู่ด้วยกับเรา และเราสัญญากับพระเจ้าว่าเราจะดำเนินชีวิตด้วยความตั้งใจด้วยความสัตย์ซื่อ ในการติดตามพระเจ้าตลอดชีวิตของเราเอเมนไหมครับ เอเมนไหมครับ ขอทุกคนที่เอเมนยืนขึ้น เพื่อรับกำลังจากพระเจ้า พระเจ้าสัญญาเช่นนั้นกับลูกของพระเจ้า ว่าพระเจ้าจะเสริมกำลังเรี่ยวแรงให้กับเรา เราจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรีเราจะวิ่งแบบไม่เหน็ดเหนื่อยเราจะเดินแบบไม่อ่อนเปลี้ย ฮาเลลูยา บอกคนข้างซ้ายดีไหมครับขอพระเจ้าเสริมกำลัง บอกคนข้างขวาครับขอพระเจ้าเสริมกำลัง มา เสริมกำลังใหม่เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์ เสริมกำลังใหม่เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์พระเจ้าครอบครองชั่วนิรันดร์ ทรงเป็น ความหวังและเรี่ยวแรง ผู้ทรงเป็นองค์พระเจ้านิรันดร์ ทรงเป็นพระเจ้าเหนือนี้ คือองค์ผู้ไม่อ่อนแรงหรืออ่อนฮาเลลูยาทรงเป็นกำลังของผู้อ่อนแอ ปลอบโยนให้ผู้ขัดสน ทรงชูเราขึ้นด้วยปีกดังอินทรี เสริมกำลังใหม่เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์รอคอยพระเจ้า
เสริมกำลังใหม่
สัตย์ซื่อในการติดตามพระเจ้าด้วยกัน
เรา
เอเมน เอเมนพระเจ้าครอบครองชั่วนิรันดร์พระองค์เป็น
ทรงเป็น
ความหวัง
ความหวัง
และ เรี่ยวแรงให้เราทั้งหลาย ผู้ทรงเป็นองค์พระเจ้านิรันดร์ ทรงเป็นพระเจ้าเนืองนี้ คือองค์ผู้ไม่อ่อนแรงหรืออ่อนล้า ทรงเป็นกำลังของผู้อ่อนแอ ปลอบโยนให้ผู้ขัดสน พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้านิรันดรเอเมน ผู้ทรงเป็นองค์พระเจ้านิรันดร์สรรเสริญพระเจ้า
ทรงเป็นพระเจ้า
ฮาเลลูยา
คือองค์ผู้
สรรเสริญพระองค์
อ่อนแรง
หรืออ่อนล้า ทรงเป็นกำลังของผู้อ่อนแอ ปลอบโยนให้ผู้ขัดสน ทรงชูเราขึ้นด้วยปีกสาธุการพระนามของพระเจ้าของเราทั้งหลาย สาธุการพระนามในแผ่นดินที่สมบูรณ์งดงามที่พระ พรเทเหมือนดังแม่น้ำฮาเลลูยา
สาธุการพระนาม
ฮาเลลูยา
สาธุการพระนาม
เมื่อฉันลงในพื้นดินอ้างว้างแม้ต้องเดินผ่านหนทางกันดารสาธุการพระนามพระเจ้า
สาธุการพระนาม
เอเมน มา
ทุกพระพรที่พระองค์เทลงมาฉันขอสรรเสริ
และ
ญ แม้ความมืดมิดคืบคลานเข้ามาฉันยังสรรเสริญสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนา
ฮาเลลูยา
ม
สรรเสริญพระเจ้าของทั้งหลาย
สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด สาธุการพระนามเมื่อตะวันส่องแสงทอลงมาเมื่อทุกสิ่งเป็นเหมือนปรารถนา
สรรเสริญพระเจ้า
สาธุการพระนาม
ไม่ว่าจะสมหวังจะผิดหวัง เราจะสรรเสริญพระเจ้า
สาธุการพระนามบนเส้นทางเดินล้อมด้วยเสียน้ำที่ต้องเจ็บปวดเมื่อยามเดินตาม
เราจะสัตย์ซื่อในการติดตามพระเจ้า เอเมน เอเมน ฮาเลลูยา
สาธุการพระนาม
มา
ทุกพระพรที่พระองค์เทลงมาฉันขอสรรเสริ
สรรเสริญพระเจ้า
ญ แม้ความมืดมิดคืบคลานเข้ามาฉันยังสรรเสริญสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด
สาธุการพระนามพระองค์
สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนา
เอเมน
ม สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด ทรงให้และทรงรับไป ทรงให้และทรงรับไป
ตัดสินใจด้วยกัน
และฉันขอตัดสินใจ
ตัดสินใจจะสรรเสริญพระเจ้า
จะสรรเสริญเรื่อยไป
อย่าหยุดครับพี่น้อง เราจะไม่หยุดสรรเสริญพระองค์
ทรงให้และทรงรับไป
เอเมน
ทรงให้และทรงรับไป แต่ฉันขอตัดสินใจ
อีกสักครั้งสิครับ
จะสรรเสริญเรื่อยไป
ส่งให้และรับไป
ทรงให้และทรงรับไป
เอเมน
ทรงให้และทรงรับไป แต่ฉันขอตัดสินใจ
สุดหัวใจของเราด้วยกัน
จะสรรเสริญเรื่อยไป
สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้าสุดเสียงของเราด้วยกัน
สาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด
เอเมน สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามเอเมน สาธุการพระนามของพระสุดท้ายด้วยกัน สาธุการพระนามพระเจ้า สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุดฮาเลลูยา เอเมน ไม่ว่าเราจะได้รับบางอย่าง หรือเราจะสูญเสียบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นวันแห่งความทุกข์หรือจะเป็นวันแห่งพระพร เราจะไม่หยุดสรรเสริญพระเจ้าเอเมน เอเมนเชิญนั่งครับ ชีวิตของคริสเตียน จะต้องประกอบด้วยความอดทน แต่เบื้องหลังความอดทนนั้น ก็คือความรัก อันสมบูรณ์แบบของพระเจ้าที่เป็นกำลังให้กับเรา พระองค์ เฝ้ามอง นกใหญ่น้อย และพระหัตถ์ทรงปลอบโยนข้า จากสุดปลายในโลกายังลงภายในดวงใจ พระองค์ทรงเสริมเรี่ยวแรงกำลังขอพระเจ้าเสริมกำลัง ทรงเรียกข้าตามน้ำพระทัย เหมือนทูตสวรรค์เข้าใจ เอเมน เพราะโดยพระสิริทรงนำปวงประชา ตามพระทัยเมตตา กาสัญญากับพระเจ้าสิครับ ข้าจะบากบั่นมุ่งไป ยังพระธรรม สัจจริง ใช้เพียงกำลัง ใช้เพียงฤทธา แต่โดยพระวิญญาณพระองค์ ข้าจะบากบั่น แข่งขัน จนข้าโยนพระพัก เพื่อมีชีวิต
ใน พระสิริของพระองค์
ขอสุภาพสตรีร้องเพลงนี้ครับ
พระองค์เฝ้ามอง
พระเจ้าทรงดูแลเราทุกคนอย่างดีเสมอ
นกใหญ่ น้อยและพระหัตถ์ทรงปลอบโยนข้า
การปลอบโยน กำลังกายกำลังใจ การฟื้นฟูการช่วยเหลือ
จากสุดปลายในโลกายังลงภายในดวงใจ
การจัดเตรียม ล้วนมาจากพระเจ้าทั้งสิ้น ฮาเลลูยา
พระองค์ทรงสร้างเรี่ยวแรงกำลั
ฮาเลลูยา สุภาพบุรุษครับ
ง
ทรงเรียกข้าตามนำพระทัย เหมือนทูตสวรรค์เข้าใจ เพราะโดยพระสิริทรงนำปวงประชาตามพระทัยเมตตาการุณพร้อมกัน ข้าจะบากบันมุ่งไป ยังพระธรรมสัจจริง ใช่เพียงกำลัง ใช่เพียงฤทธา แต่โดยพระวิญญาณพระองค์ ข้าจะบากบันแข่งขัน จนข้าโยน พระพัง เพื่อมีชีวิตใน พระสิริของพระองค์ ขอให้ความมุสาและความเท็จ ไกลจากข้าทั้งหลายเถิด ขออย่าประทานความยากจนหรือความมั่งคั่งแก่ข้าพระองค์ ขอเลี้ยงข้าพระองค์ด้วยอาหารที่พอดีแก่ข้าพระองค์ เกรงว่าข้าพระองค์จะอิ่มและปฏิเสธพระองค์และพูดว่าพระเจ้าเป็นผู้ใดเล่า หรือเกรงว่าข้าพระองค์จะยากจนและขโมยและกระทำให้พระนามของพระเจ้าของทั้งหลายเป็นมลทินพี่น้องยืนขึ้นด้วยกันสิครับ ข้าจะบากบัน มุ่งไปสัญญากับพระเจ้า ยังพระธรรม ไม่ใช่โดยกำลังของเราทั้งหลาย
ใช่เพียง
แต่โดยฤทธิ์เดชจากพระองค์
ใช่
โดยการทรงนำจากพระเจ้า
แต่โดยพระวิญญาณพระองค์
เอเมน
ข้าจะบากบัน แข่งขัน
จนข้าโยนพระพัก เพื่อมีชีวิตในสุดท้ายด้วยกันข้าจะบากบั่นมุ่งไปพระองค์ เอเมนเอเมน ฮาเลลูยา ข้าจะบากบั่น มุ่งไป ยังพระธรรม สัจจริงทั้งหลายจะพึ่งพระองค์
ใช่เพียงกำลัง
ทั้งหลายจะทำส่วนทั้งหลายอย่างเต็มกำลัง
ใช่เพียงฤทธา
ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าทั้งหลาย
แต่โดยพระวิ ญญาณพระองค์ ข้าจะบากบั่น
แข่งขัน จนข้าโยนพระพัก เพื่อมีชีวิตในเพื่อมีชีวิตในพระเจ้า เพื่อมีชีวิตสัญญากับพระเจ้าสิครับเพื่อชีวิตในพระสิริ เพื่อมีชีวิต ใน พระสิริของพระองค์ ให้ของหลาย ได้อดทน ทำส่วนของทั้งหลาย และขอทรงโปรดนำที่สิ่งที่หลายเผชิญนั้นจะไม่เกินกำลังของทั้งหลาย เพื่อชีวิตของหลายจะอยู่ในพระสิริของพระองค์
พี่น้องที่รักครับ บทเพลงนี้บอกว่าเราจะบากบั่นไปยังพระคำของพระเจ้า หมายความว่าเราอยากจะเห็นพระคำของพระเจ้าทุกข้อเป็นจริงในตัวของเรา หมายความว่าเราอยากจะให้พระคำของพระเจ้านั้นเปลี่ยนแปลงตัวของเรา เพื่อเราจะมีทัศนคติถูกต้องตามพระทัยของพระเจ้า เราจะมีชีวิตตามพระทัยของพระองค์ไม่ใช่ตามใจของเรา และคำว่าบากบั่นนั้นทำให้เราเข้าใจว่าเราเองจะต้องสู้ขนาดไหน แต่พี่น้องที่รักครับเราขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงสัญญากับเราว่าเมื่อเราเดินไปกับพระคริสต์เมื่อเราต้องวิ่งไปกับพระองค์นั้นพระคัมภีร์บอกว่า คนที่รอคอยพระเจ้าจะรับการเสริมเรี่ยวแรงใหม่ เขาจะบินขึ้นในปีกเหมือนนกอินทรีเขาจะวิ่งไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเขาจะเดินไม่รู้จักอ่อนเปลี้ย ดังนั้นเมื่อเขาบากบั่นไปหาพระเจ้าเขาจะไปด้วยพลังของพระเจ้า ข้าจะบากบั่น มุ่งไป ยังพระธรรม สัจจริง ใช่เพียงกำลัง ใช่เพียงฤทธา แต่โดยพระวิญญาณพ
องค์ ข้าจะบากบั่น แข่งขัน จนข้ายน พระ พา เพื่อมีชีวิต
ใน พระสิริเพื่อมีชีวิต
เพื่อมีชีวิต ใน
อีกครั้งด้วยกันครับเพื่อมีชีวิต
เพื่อมีชีวิต
ใน พระสิริของ
พระองค์
ข้าแต่พระเยซูคริสต์ขอบคุณพระองค์เจ้าโปรดให้ข้าพหลายทำตามพระคำของพระเจ้าไปยังพระธรรมสัจจริงของพระเจ้าพระคำของพระเจ้าจะเป็นจริงในตัวข้าพงหลายและข้าพหลายจะดำเนินชีวิตตามคำที่พระองค์ได้ทรงกำหนดเอาไว้เพื่อข้าพหลายจะไม่ได้พลาดจากสิ่งที่พระองค์ได้ทรงเตรียมไว้ให้กับข้าพงหลายขอยกย่องพระองค์ด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน